อ่าครับวันนี้ก็พามาชม พี่เป้า อ่า หลังจากที่ สองสามวันผมไปเทส สำหรับพี่เป้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นนกที่ขยัน เหมาะมากครับสำหรับเซียนใหม่มือใหม่นกตัวนี้ อายุกรงยังไม่เยอะครับสองปีนิดๆนกตัวนี้ แต่ถือว่า มีความเก๋า มีความขยัน ดูลักษณะตัวลายคอเม็ดทีครับตัวนี้ เป็นนกที่ขยัน เวลาเข้าร่วมเนี่ย แกจะเรียกแบบ ช้าๆ ไม่ค่อยเร่งเท่าไหร่ เฉลยก็ ห้าสิบบวกนกตัวนี้ ยังว่างครับยังว่าง ท่านใดที่สนใจก็ ทักมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ แล้วก็เฟซส่วนตัวของคนป่า แล้วก็ใน TikTok เป็นนกที่เสียงแหบๆ แต่มีความขยันเป็นเยี่ยม ราคาไม่สร้างตึกครับนกตัวนี้ราคาไม่สร้างตึกรับประกัน ผมรับประกันเลยว่าความขยันเป็นเยี่ยม เขาจะมีคารมอยู่นิดหน่อยคารมไม่เยอะ ให้ดูลายตัว ก็เป็นนกต่อที่ถือว่าฝีปากใช้ได้ มีความขยัน ท่านใดที่ ยังไม่มีนกต่อ ก็ทักเข้ามาเลยนะครับ ทุกตัวยังเหลือเจ้าเปลียว เจ้าตีใหญ่หมอลำเพลินเจ้าอ่างแล้วก็นี่พี่เป้า ยังเหลือครับยังเหลือ อากาศเริ่มหนาวแล้ว ท่านใดที่ยังไม่มีนกต่อ นกตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นอกร่องครับ แต่ไม่ชัดเท่าไหร่ จะเป็นอกร่องอยู่นิดนึง แต่นกตัวนี้ผมรับประกันเลยว่าความขยันเป็นเยี่ยม <coughs> อ่า สำหรับเจ้าอ่างเล็กที่ไปโด่งดังในบัวเชษ ก็ เจ้าของก็รู้สึกว่าจะถูกใจมาก ก็ยินดีครับที่ได้นกต่อตัวดีๆไปเล่น แล้วก็มีนกฝึก ผมก็มีนกฝึกอยู่สี่ตัว ถือว่า พร้อมที่จะฝึกแต่ไม่มีเวลาฝึก ก็คงต้อง รอเวลา ว่างๆที่เอาไปฝึก สำหรับเจ้าอ่าง เมื่อวานนี้ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งทักมาบอกว่าอาจารย์ ผมมัดจำได้ไหม ได้ครับ มัดจำได้ แต่ไม่นาน จะมัดจำสี่ร้อยห้าร้อยก็ได้ แต่ผมจะไม่ให้มัดจำนานเกิน อ่า หนึ่งอาทิตย์ หรืออาทิตย์กว่าๆ สัปดาห์กว่าๆ ถ้าอยากได้ก็พูดคุยทักทายกันมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ โอเคครับ วันนี้ เวลามีเล็กน้อย ก็ ให้ชมพี่เป้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาอีกนิด ผมจะไม่ให้ชม เจ้าเปรียว แต่ตัวนี้เปรี้ยวหน่อย แต่ขยันครับนกตัวนี้ขยันมาก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องไปทำงานก่อนนะครับ ก็ สวัสดีครับที่ติดตามให้กำลังใจ โอเคครับ